ว่ารักกันต้องห่างกันไว้ รักกันอย่าใกล้กันนะทุกวัน รักกันแล้วต้องห่างกันไว้ ฉะนั้นญาติโยมจะถวายน้ำสงศพก่อนแล้วก็จะกลับก็ไม่เป็นไร ซึ่งจะเปิดให้ เข้าถวายน้ำสงศพตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป
เราจะไปดูตัวนี้
นะ
ข้างกุฏิ ลง บ้านอะไร
ญาติโยมจะกลับก่อนก็ไม่เป็นไร เพราะว่างานศพทุกวันนี้เป็นงานศพที่
บ้านโดงบ้านโดง
แม้ญาติเยอะก็สนใจ
ไม่รู้เรื่องอะไร
เพราะว่าตัวไปนั้นมัน ในสถานการณ์แบบนี้ ต้องเข้าใจ เข้าใจกัน เข้าใจบริบท เข้าใจกาลเวลา นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ
គោះ ក្បាលចិត្តតិចលោក
นะ
ก็ตี
<laughs> អេហ្វ ស៊ី លោកឪម៉ាត់គួយស្ដាប់ធម្មៈអង្គុយសមាធិតាមលោកឪ
อย่างนี้ไง
បាទ
บัตรตื้อเยอะទៅ
អូដាក់ទឹក
មើលទៅវាទៅវានៅកណាយើងនៅក្នុង
បាទ
អង្គុយត្រូវហើយមិនទៅ មើលទៀត
បាទ បាទ
ទៅមើលទៀតវាចេញក្រៅ
អូ
យើងយើងនេះយ៉ាងទឹកនៅកែវចឹង
ฝาก
ទឹកនៅកែវ ចឹងវាមិន ហុក
ฝากคณะกรรมการด้วยช่วงที่
បើយើងចាក់វាចែក
ญาติโยมเข้า ถวายน้ำสรงศพหลวงปู่นั้น
បាទ
ใครจะเป็นคน
เคยเคยលោក ឪអធិប្បាយទៅเข้าใจง่าย ទៅ
ยื่นขันน้ำใครรับขันน้ำจาก คนที่ไปถวายน้ำสรงศพหลวงปู่
คอมพิวเตอร์ดูទៅនេះតែ លោកឪ អធិប្បាយទៅបែប
เตรียมไว้ด้วยสักสามสี่คน
ម៉ាត់ មនុស្សវា
ចូលចិត្ត
បាទ
អឺចូលចិត្តវា មិនមិនความវាមិនអូតែគ្នា
មិន
อสมจะว่างเพราะอสม
បាទ
បើបើ មានបានអូគឺវាហូរចូលចូល
ต้องเฝ้าประตู
បាទ
អូ
បាទ
ขอขอตำรวจจะไม่กลับใช่ไหม
លោកអធិប្បាយ ប្រាប់เข้าใจง่ายเลย
อืม
เข้าใจแบบเข้าใจง่ายเลย
โอเค วันนี้เป็นวันหยุดตำรวจอยู่โรงพักไม่ได้อยู่วัด
คอมคุยคอมเธอนี่
นะ
มันนี่แต่พอเราเอาฐานะเยอะ
เพราะเป็นวันหยุดห้ามไปอยู่โรงพัก
โอ้เมน
ถ้าอยู่วัดนะได้
เมนยังเอา
นะ
นำ
ขออนุญาตขอบคุณนะโยมจะโยมญาติโยมตำรวจจาก สถานีตำรวจศรีขอรภูมินะ
ទុះអបយទុះសមាធិខាមជើង
ที่มาช่วยในการอำนวยความสะดวก เคลื่อนสรีระหลวงปู่จากกุฏิมาที่ศาลาอุโบสถ
แม่ไปกราบแล้วยังนี่
No no บัตรกิจจำจำ
เสร็จหรือยังชนนท์
ตอนไหน ตอนไหนตอนไหน จะกราบปานนี้กันได้ ดอก